เออก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็นะครับทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาทดสอบความโง่ของกูนะ โอเค ห้าสิบห้าโอเค ลองอีกครั้งคุณช่วยใครก่อน อะไรกดของผู้หญิงใช่ไหมหรืออะไร หรือของผู้ชาย กดกดกด กด กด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  กดกดดิ
ไอ้สัส
N E I X
Two thousand years later.
ก็นะทุกคนสรุปผม เก่งมากเลยนะครับ
Nice.